สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาเปิดไพ่ทำนายพลังงานประจำเดือนสิงหาคมกันนะคะ ของชาวธาตุไฟ ใครที่กำลังรอคำแนะนำด้านการเงินการงานสุขภาพและความรัก มาดูกันค่ะว่าไพ่จะสื่อสารอะไรกับคุณบ้างทำใจให้นิ่งแล้วเราเริ่มไปกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านการเงินนะคะ Nine of Cups สื่อถึงความสมหวังความพึงพอใจและความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นค่ะ การเงินในช่วงนี้ของคุณมีแนวโน้มที่ดีมาก ด้านการงาน The World คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จความสมบูรณ์และการปิดบทหนึ่งในชีวิตอย่างครบถ้วนพร้อมเปิดรับบทใหม่ค่ะ ด้านสุขภาพ Nine of Swords ช่วงนี้นะคะ คุณอาจอยู่ในภาวะที่จิตใจตึงเครียด ส่งผลกระทบต่อร่างกาย เช่นนอนไม่หลับ เหนื่อยง่าย ปวดหัว ภูมิแพ้ หรือฮอร์โมนแปรปรวน ส่วนในด้านของความรักนะคะ Two of Wands คุณหรืออีกฝ่ายนะคะ อยู่ในช่วงที่คิดวางแผนหรือชั่งใจว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางใด เป็นช่วงของการมองภาพรวมในระยะยาว อาจคิดเรื่องอนาคตร่วมกัน เช่น จะจริงจังไหม อยู่ด้วยกันได้ไหมนะคะคำแนะนำและบทสรุปจากไพ่จุดเทียนกันค่ะ ด้านการเงินนะคะ ไพ่ชวนให้เห็นถึงความมั่นคงที่ยั่งยืนไม่แค่โชคชั่วคราว แต่เป็นผลจากการร่วมมือและการวางแผนที่ดี ด้านการงานคุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท้าทาย การงานอาจมีความเครียด หรือความรู้สึกหนักใจ แต่ The World มาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ด้านสุขภาพคุณกำลังเผชิญกับความเครียดที่ฝังลึก ซึ่งเริ่มส่งผลต่อสุขภาพโดยรวม ไพ่เตือนว่าถึงเวลาต้องฟังเสียงหัวใจตัวเอง หยุดพัก และดูแลตัวเองให้มากขึ้น ด้านความรักนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของรอยต่อ ต้องการการตัดสินใจ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อ ต้องเปิดใจพูดตรงๆ และยอมปรับตัวเข้าหากันค่ะ ขอบคุณที่มารับพลังงานด้วยกันในครั้งนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าแม่นว่าตรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ